ครับจากการที่เพจ Southeast Asia Gallery ได้โพสต์ภาพแผนที่ในอดีตพร้อมแคปชั่นว่าอาณาจักรที่รุ่งเรืองในแผ่นดินใหญ่ในอุษาคเนย์ในอดีตแล้วก็ใส่ภาพเป็นธงชาติกัมพูชาไทยพม่าลาวและเวียดนามเอาไว้นะครับซึ่งในภาพก็จะประกอบไปด้วยแผนที่ซึ่งบอกว่าเป็นอาณาจักรเขมรอาณาจักรรัตนโกสินทร์อาณาจักรตองอูและก็อาณาจักรภายใต้การปกครองของราชวงศ์เหงียนของเวียดนามและแผนที่ของอาณาจักรล้านช้างนะครับก็แน่นอนครับเมื่อมีการเปรียบเทียบก็ย่อมจะมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตัวแอดเองก็มองขำๆไว้เล่นๆนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าทุกประเทศที่อยู่ในแผนที่เนี่ยเคลมพร้อมกันหมด <laughs> เราจะทำยังไงนะฮะเพราะแผนที่มันก็ทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความคิดเห็นของพวกเขากันนะครับว่าผู้ใช้งานเพจ Southeast Asia Gallery เขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยท่านแรกเป็นคนไทยนะครับเขาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเฮ้ยพวกคุณไปเรียนที่ไหนมาเนี่ยหลังจากนั้นก็มีชาวพม่านะครับเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้โดยเขาบอกว่าฉันคิดว่าช่อง YouTube Dragon Historian หลังจากนั้นชาวไทยเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับความคิดเห็นของชาวพม่าท่านนี้นะครับโดยเขาบอกไว้ว่าขยันสร้างเรื่องเพี้ยนมากขอบคุณที่บอกชาวพม่าเขาก็มาช่วยตอบคำถามของชาวไทยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ตอบกลับอีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้นเขาแค่โพสต์ช่วงพีคและยุคอาณาจักรไม่ได้หมายความว่าราชอาณาจักรมีเวลาทั้งหมดเช่นนี้แล้วก็ชาวไทยกับชาวพม่าก็ตอบกันไปกันมานะครับในแนวว่าขำโพสต์นี้นะครับหลังจากนั้นไม่นานชาวกัมพูชาก็เข้ามานะฮะก็แอดมินเพจนี้ก็น่าจะเป็นชาวกัมพูชานะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวไทยซึ่งมาตอบความคิดเห็นของชาวไทยที่คอมเมนต์แรกไว้นะครับก็บอกว่ามันคือคนที่ไม่ได้เป็นนักวิชาการเป็นแค่คนอวดเก่งคนนึงความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขามาตอบเป็นภาษากัมพูชาไว้ว่าสามารถความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเข้ามาตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษไว้ว่าตื่นตื่นตื่นไปโรงเรียนได้แล้วความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาอังกฤษไว้ว่าใครสร้างแผนที่นี้และมีใครรับรู้บ้างไหมความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าชาวเขมรพูดถึงหลักการหรือเอาข้อมูลมาเถียงก็มีแต่คนหัวเราะเยาะหลังจากนั้นก็มีชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชานะครับเขาบอกว่าเขมรปฏิเสธว่าไทยเคยปกครองกัมพูชางงมากว่าไทยกับเขมรใช้หนังสือประวัติศาสตร์เล่มไหนมอญเขมรไทยเชื้อสายเดียวกันไฉนถึงยกทัพตีกันไม่มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือหลังจากนั้นชาวไทยเจ้าของคอมเมนต์นะครับเขาก็มาตอบกลับท่านนี้นะครับเพราะว่าจีนและอินเดียยิ่งใหญ่ในยุคนั้นพวกเรายังคงส่งเครื่องราชบรรณาการให้จีนบางครั้งจีนก็ส่งบุตรหลานไปปกครองมณฑลต่างๆหลังจากนั้นชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาท่านนี้นะครับเขาก็มาตอบกลับไว้ว่าไทยและเขมรมีมาก่อนอินเดียและจีนจะมีอิทธิพลต่อเราเราสามารถชื่นชมการมีส่วนร่วมของพวกเราและยังคงภูมิใจในสายเลือดและความสำเร็จของเรา ก็เป็นการตอบกลับของชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าคุณคาดหวังอะไรกลุ่มอาเซียนทุกกลุ่มใน Facebook ตั้งจับกลุ่มกันทำตัวเหมือนจะปฏิวัติทุกประเภทตั้งแต่ผู้โง่เขลาไปจนถึงผู้หยิ่งผยองในทุกด้านเห็นได้ชัดว่าการพูดถึงตรรกะความจริงใช้ไม่ได้ที่นี่มันน่าอายจริงๆฉันคิดว่าทั้งสองฝ่ายปฏิเสธซึ่งกันและกันโดยไม่คำนึงถึงประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวเขมรพวกเขาไม่ได้มองมันเป็นเพียงอดีตโบราณพวกเขาทำเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อวานก็เป็นการตอบกลับของชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับจากนั้นนะครับชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาคนแรกก็มาตอบกลับนะครับก็บอกว่าพูดตามตรงอย่าคาดหวังเหตุผลตรรกะอะไรในกลุ่มเหล่านี้คุณจะไม่ได้รับอะไรเลยคุณจะได้เพียงการระบายตัวตนเท่านั้นที่อื่นมีภาษาเขมรภาษาไทยภาษาเวียดนามพอสมควรจะฟังกันแต่ที่นี่ไม่ใช่ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่า อาร์ ไอ พี ประเทศไทยเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยเรื่องคุณภาพการศึกษาและเขาก็โพสต์ภาพไว้นะครับความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาก็โพสต์ภาพเดิมกับท่านเมื่อสักครู่นะครับภาพเอกสารการตอบกลับการสมัครการศึกษาที่มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้โพสต์เอาไว้นะครับก็เขาตอบในทำนองเดียวกันนะฮะเขาบอกว่าผมนี่ไม่แปลกใจเลยจริงๆความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเข้ามาประชดประชันว่าพยายามเข้านะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวเมียนมานะฮะเขาก็มาโพสต์ภาพแล้วก็ระบายสีสีเหลืองว่าเป็นอาณาจักรพม่าโบราณนะครับช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยนะฮะได้มาโพสต์ภาพกลางคืนในแผ่นดินอุษาคเนย์นะครับก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเรามีแสงไฟสว่างไสวกว่าที่ใดๆนะครับและเขาก็แคปชั่นไว้ว่าในปัจจุบันนี้หลังจากนั้นก็มีชาวไทยท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าไม่มีเส้นแบ่งเขตมองหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชานะครับเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่านี่มันภาพตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชาโดยเข้ามาตอบกลับภาพนี้ไว้ว่าดินแดนและทุกสิ่งทุกอย่างที่สยามมีเคยเป็นของเขมรในอดีตหยุดบ้าบอและหยุดความกระหายของคุณเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่าคุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่มีสงครามกลางเมืองหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าคุณโชคดีแค่ไหนที่เราช่วยคุณจากสงครามกลางเมืองแล้วชาวกัมพูชาท่านนั้นก็หายไปเลยนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขามาตอบกลับไว้ว่าเราคือครอบครัวเดียวกันความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่บันทึกไว้โดยมหาอำนาจเก่าแก่ในอดีตอย่างจีนและอินเดียไปตรวจดูเองนั่นแหละที่อ้างอิงความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขามาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าตอนเขมรยิ่งใหญ่คือตอนไหนอ่ะเคยมีช่วงที่ขอมชัยวรมันย้ายขึ้นมาจากภาคใต้ของไทยไปสร้างวัดฮินดูที่นครวัดและที่อื่นๆแต่เดี๋ยวนะขอมไม่ใช่เขมรเขมรไม่เคยยิ่งใหญ่เมากาวเปล่า หลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นของท่านนี้นะครับเขาบอกว่าเขมรมีตัวตนนะคือเมื่อฝรั่งเศสยึดครองแต่ต้องหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงแล้วนะอันนี้ยืนยันหลังจากนั้นชาวไทยเจ้าของเม้นต์เขาก็ตอบกลับนะครับบอกว่ามีตัวตนแต่ไม่เคยยิ่งใหญ่จนครองทวีปความคิดเห็นต่อไปนะครับเขามาตอบกลับความคิดเห็นของชาวไทยท่านเมื่อสักครู่โดยเขาบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พ่อขุนศรีอินทราทิตมียศเป็นภาษาเขมรมีกษัตริย์เขมรแต่งตั้งชื่อให้กัมมารเตงอันศรีอินทราทิตคือยศของผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งของเขมรไทยยังไม่มีประเทศเลยครับพ่อขุนรามคำแหงมียศภาษาเขมรนำหน้ากัมมารเตงอันศรีรามราชกษัตริย์เขมรแต่งตั้งปกครองสุโขทัยยังเป็นประเทศเขมรอยู่มาแยกออกจากเขมรปีหนึ่งแปดสองห้าสมัยพ่อขุนรามคำแหงนี่แหละเขมรรบกับฮ่องเต้จีนกุบไลขานแยกประเทศออกจากเขมรและตกเป็นเมืองขึ้นของจีนถึงรอสี่แอดดูแล้วเขาไม่น่าจะใช่ชาวไทยครับน่าจะเป็นชาวกัมพูชาที่แต่งโปรไฟล์เป็นไทยนะฮะซึ่งเขาพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับพอสมควรเลยล่ะก็ไม่แปลกนะครับมีคนกัมพูชาที่มาเรียนในประเทศไทยหลายท่านนะครับจากนั้นชาวไทยเจ้าของคอมเมนต์เขาก็ตอบกลับนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ครับสุโขทัยไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ขนาดครอบครองพื้นที่ตามในภาพแต่ในภาพนั้นคือไม่ได้เป็นประเทศแต่เป็นอารยธรรมขอมต่างหากขอมคือศิลปะแบบอินเดียใต้ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับแต่เขาใช้โปรไฟล์เป็นภาษาไทยโดยใช้ชื่อว่าสายใจมาดีแต่ไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะครับแต่เขาแท็กว่าเขาอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งดูแล้วไม่ใช่ชาวไทยแน่นอนนะครับความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าบุเรงน้องนี่สุดจริงๆความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยอีกหนึ่งท่านนะครับเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจละว่าทำไมเขมรถึงโหยหาความยิ่งใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาพันปีแล้วล่ะยิ่งใหญ่ในอดีตนั้นมันไม่มีผลอะไรต่อปัจจุบันเลยตอนนี้ประเทศกัมพูชาเป็นเพียงประเทศเล็กๆด้อยพัฒนายากจนขอทานเต็มเมืองคิดสร้างสรรค์อะไรเองไม่เป็นทำได้แค่จ้องจะขโมยของคนอื่นแล้วเคลมว่าเป็นของตัวเองหลังท้ายในระดับอาเซียนเคยอยู่ภายใต้การปกครองของสยามกว่า สี่ร้อย ปีเคยเป็นเมืองขึ้นของหลายๆประเทศรอบข้างแถมตอนนี้จีนยังมายึดประเทศอีกจำไว้ให้ดีนะเพราะต่อจากนี้ไปเขมรจะสิ้นชาติไร้แผ่นดินอยู่ความยิ่งใหญ่เป็นแค่ความเพ้อฝันคนเขมรขี้ขลาดไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับความจริงอ้อแผนที่นี้ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เอามาพูดอีกเพราะมันเหมือนเป็นการประจานบรรพบุรุษว่าไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวไทยอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหม็นนายเคยยิ่งใหญ่ด้วยเหรอวะเราไม่เคยเห็นได้ยินข่าวนายเลยว่ะเพื่อนนายปิดข่าวใช่ป่ะตอนนายยิ่งใหญ่อะแต่เราขอบอกอะไรนายหน่อยนะเหม็นโลกนี้มันยิ่งใหญ่กว่ากะลาของนายเยอะเลยนะเพื่อนความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชาโดยเขามาแสดงหลักฐานทางฝั่งของเขาโดยพิมพ์แคปชั่นไว้ว่าเอกสารสัญชาติกัมพูชาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไทยไทยศึกษาเล่มไหนเน้นประวัติในวิกิพีเดียเหรอพศสองพันสามร้อยแปดสิบสี่กองทัพสยามสนับสนุนกษัตริย์อังกอร์พระองค์ด้วงของกัมพูชาโดยมีพระมเหสีอังเหมยสนับสนุนโดยกองทัพอันนำของเวียดนามในกัมพูชาเรียกกัมพูชาใต้อารักขาสยามปีพศสองพั พันสามร้อยแปดสิบสี่ ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหก พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ พระมเหสีอังเมยเรียกกัมพูชาในอารักขาของอันนัมกัมพูชาไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของอันนัมเวียดนามอ้างอิงจากศาสตราจารย์เจิงงาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประวัติศาสตร์กัมพูชาคือแอดอยากจะบอกว่ารัฐอารักขานะคือเมืองขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราจะได้เข้าใจแบบเรียนของกัมพูชานะครับคือตัวแอดเองเนี่ยไม่รู้เรื่องแบบเรียนของกัมพูชาเลยแต่เราดูจากวิธีการคิดของเขาเนี่ยแบบเรียนเขาก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะชาตินิยมสุดๆนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าการศึกษาของกษัตริย์กัมพูชาในกรุงเทพไม่ได้หมายถึงประเทศกัมพูชาอยู่ภายใต้อาณานิคมจากไทยชาเขาก็อ้างนะฮะว่าการที่พระองค์ด้วงเนี่ยมาเรียนที่เมืองไทยเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเป็นเมืองขึ้นนะฮะแต่จริงมันคือองค์ประกันนั่นแหละนะครับเหมือนกันกับที่พระนเรศวรของเราต้องไปอยู่ที่พม่านะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวไทยเข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้บอกว่าคุกเข่าขอรัชกาลที่สี่ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยอีกหนึ่งท่านนะครับมาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้โดยเขาบอกว่าและจากนั้นอีกสี่ร้อยปีเขมรก็ตกอยู่ใต้อาณานิคมของไทยและกษัตริย์เขมรก็ได้รับการแต่งตั้งและรับรองสิทธิ์ในการครองแผ่นดินเขมรภายใต้กษัตริย์ไทยคุณจำได้ไหมหลังจากนั้นชาวกัมพูชาท่านนี้เขาก็มาบอกว่าเอกสารอ้างอิงล่ะไหนล่ะหลักฐานน่าจะโดนตัดออกจากประวัติศาสตร์กัมพูชาจริงๆนะครับเรื่องการที่กษัตริย์กัมพูชาในสมัยนั้นเนี่ยต้องมาราชาภิเษกที่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับมีทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาชาวไทยที่เป็นชาวไทยปลอมด้วยนะ <laughs> คือไม่ใช่คนไทยอ่ะผมดูแล้วยังไงก็ไม่ใช่คนไทยนะแต่เขาพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะพิมพ์ได้ดีเลยทีเดียวแต่ที่จับพิรุธได้เนี่ยเพราะมันมีบางคำที่เราดูแล้วมันไม่สมกับการพิมพ์ของคนไทยอ่ะคือเราคนไทยเราเห็นเราจะรู้เซนส์ว่ามันไม่ใช่ไทยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับซึ่งเขาพิมพ์ไว้เป็นชาวกัมพูชาครับเขาบอกว่าถ้าภาษาไทยดีก็เลิกใช้ภาษาเขมรและภาษาลาวเลิกใช้ภาษาขอมอักขระเขมรเลขเขมรเอาอักษรคนอื่นต่างภาษามามาใช้แล้วอักตัญญูเจ้าของเดิมใช้สมองส่วนไหนคิดว่าภาษาพูดมาจากไหนไม่ใช่คำเขมรบอกภาษาพูดของลาวถ้าไม่รู้ก็ไปหาที่เรียนใหม่ซะเรื่องอคติจบลงแล้วเราไม่เอาคืนเราอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันรักกันเราเป็นมนุษย์ชาติเดียวกันเราอยู่ด้วยกันหมื่นปีได้ไหมคือแอดก็พูดตามตรงนะครับแอดไม่ได้รู้สึกอะไรแบบเกลียดชาวกัมพูชาหรือว่าเกลียดคนที่อื่นอะไรยังไม่มีเลยนะครับแอดไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่แอดมีความรู้สึกแค่ว่าทำไมเขาที่เป็นชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ยเขาถึงชอบเอาอะไรมาตั้งแล้วบอกว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดนี่แหละฮะที่ที่แอดเคืองนิดเดียวเองนะฮะแต่ไม่ได้โกรธชาวกัมพูชาไม่ได้เกลียดชาวกัมพูชานะครับแต่อยากจะให้เห็นมุมมองแนวคิดแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าทีแรกก็ขำครับหลังๆมาเนี่ยรู้สึกสงสารเพราะบางอย่างเนี่ยมันบิดเบือนไปจากความเป็นจริงเยอะมากเพื่อที่จะให้ หลักสูตรในการเรียนของเขาเนี่ยมันถูกตัดทอนมันถูกหั่นออกมันถูกดึงให้เข้ากับสิ่งที่ผู้ปกครองเขาต้องการให้เป็นทำให้เกิดความชอบธรรมทำให้คนในประเทศไม่กระด้างกระเดื่องแล้วก็ control ได้ง่ายโดยการให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นพระเอกแล้วก็โยนความเป็นผู้ร้ายเนี่ยใส่ชาติอื่นๆที่อยู่รอบข้างอันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็คงจะเคยรู้สึกแบบนี้แต่เราเนี่ยไม่ได้มองไปที่กัมพูชาแต่เราโดนปลูกฝังให้เรียนคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ให้เรามองไปที่พม่าแทนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อศึกษาลงไปลึกๆเข้าลึกๆเข้าเนี่ยก็ไม่ใช่นะฮะคนพม่าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแบบนี้กับคนไทยอย่างที่เรารู้กันตอนเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเออพม่าเป็นเพื่อนที่ดีพม่าเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยเพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เรียนแบบที่เราเรียนมาในอดีตที่บอกว่าพม่าไม่ดีกดขี่ข่มเหงไทยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคนพม่าเขาก็ไม่ได้เรียนแบบนั้นไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่โดยการที่มองว่าอดีตคือการกดขี่ผมก็อยากให้ชาวไทยเราเองคิดแบบนั้นเหมือนกันปัจจุบันนี้ก็คือปัจจุบันเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีนะครับการที่เราเห็นเขาตอบมาด้วยข้อมูลอะไรที่มันผิดเพี้ยนเราก็ตอบกลับเข้าไปด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่แสดงความคิดเห็นในคลิปที่ผ่านๆมานะครับแอดเนี่ยพยายามอ่านให้ได้เกือบทุกข้อความนะครับไม่กล้าพูดว่าทุกข้อความแต่อ่านเยอะจริงๆก็มีหลายความคิดเห็นที่มีทั้งแนะนำนะครับมีทั้งให้กำลังใจแล้วก็มีทั้งอยากให้ปรับปรุงนะครับอยากให้เพิ่มเติมนะแต่ไม่ใช่การต่อว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยทุกท่านที่ให้กำลังใจช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนกับเรื่องราวแผนที่โบราณที่ทำให้อาเซียนโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราถึงกับเดือดเลยทีเดียวนะฮะมันสมเหตุสมผลไหมมันเป็นอย่างไรแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ถ้ามีส่วนไหนที่ผมอ่านผิดไปต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับการแปลเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติอาจจะมีผิดพลาดหรือผมเองแปลผิดสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ